สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่น้องกอหญ้า FC นะครับ วันนี้ได้สั่งรถไฟราคาถูกมาให้กอหญ้านะครับ ราคา 49 บาท กอหญ้าไม่เคยเห็นรถไฟนะครับ ก็เลยสั่งมาให้น้องกอหญ้าเล่นดู ถูกใจไหมลูก ตบมือแป๊ะๆเลย ไม่เคยเห็นรถไฟครับ เด็กน้อยร้อยเอ็ดไม่เคยเห็นรถไฟ เพราะว่ารถไฟร้อยเอ็ดไม่มี
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน เดินผ่านนี่ได้
โอ้แลนอ้อมเลยตัวนี้ อ้าว ดีป่ะ
มันแดงแดงมันว่าให้คนขี่ได้
มัน มาแล้ว
ให้มันใหญ่กัน
เออ
ให้ใหญ่กันให้ขี่ที่รถใหญ่ได้ น้องเคยเห็นปะ
เราไม่เคยเห็น ก็จะถามว่าน้องเคยเห็นไหม น้องก็ได้ไม่ น้องสายลุงยังไม่เคยเห็นเนี่ยน้องนี่ยังไม่เคยเห็น <laughs>
มันด่าไป มันด่าไป
ล่าแล้วพ่อจอด <laughs> โอ้ พี่ไปหัวไป นั่นแหละ เออพี่ไป โอเค โอเคป่ะ ราคาถูกๆนี่
วันนี้เฮ็ดเอง
กลอง
เปิดบ่ได้
เอามันใส่ล่างก่อนเดียว
ฮะ
ใส่ล่างของไฟก่อน
นี่บ่
แม่ล่างเออเขาเรียกว่ารางรถไฟ เออ กดหัวมันไหมเดี๋ยวมันขึ้นดีๆก่อนเดี๋ยวล่ะเอา นี่แม่มันขึ้นดีๆเอากด เลย นี่แม่ให้แนวนี่ เอากดไป น่า เล่นเป็นระบบมันนี่ เล่นเป็นมา
เป็น แม่นอมเลย
เงียนออมเลยเหรอ โอเคบ๊ายบายกันลูกแล้วบ๊ายบายกันจ้าอย่าลืมติดตามรับชมนะครับ